นั่งรถทัวร์ด้วยใจคะนึง คิดถึงสาวเมืองยาโม ทางไกล ตั้งหลายกิโล ไปเมืองยาโม ด้วยใจรักแน่ ผ่านหนองแคและเห็นหินก้อน แสงมองเหลือเกินดวงแดง เคยปวดร้าวเพราะสาวน้องแค่ เจ้าพันแปรพี่แพ้นมหินกอง ยอมทิ้งความเศร้า ที่ช่องเขา
ครับก็ตอนนี้เราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับชุดนี้นะครับผมมีอะไรกันบ้างนะครับชุดนี้ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท power สี่ตัว นะครับนี่ครับ power สี่ตัวเลยนะครับ เอส ที สองพัน นะครับ เอส ที สองพัน สามตัวนะครับแล้วก็ เอส ที สี่พัน หนึ่งตัวนะครับผมก็ ฟรีสี่ทางหนึ่งตัวไมค์นะครับปลั๊กไฟนะครับประมาณนี้ทำไมถึงมีเยอะอย่างนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมงานตู้นะเดี๋ยวพาไปชมงานตู้ว่า มีอะไรบ้างนะครับในชุดนี้นะครับที่เราเดินทางมาจะส่งกันนะครับผม ก็แยกเป็นระบบสี่ทางเลยอ่าอ่านี่มาแล้วนะครับเป็นตู้เบสนะครับตู้เบสกระแทกข้างนะครับผมตัวนี้ หกใบนะครับเป็น STOM หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับสีโฟเมก้านะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เลยนะครับ horn นะครับผมนี่ horn สองปากนะครับแล้วก็กลาง กลางสี่ดอกนะครับโมมันย้อนแดดนิดนึงนะครับไปทางนี้นี่ กลางสี่ดอกแหลมสี่ดอก horn สองปากนะครับชุดนี้เบสหกนะครับนี่ horn สี่สอง กลางสี่แหลมสี่นะครับชุดนี้เป็นระบบเสียงสี่ทางนะครับ STOM Sound System นะครับมาจัดส่งลูกค้าชุดนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะชุดนี้ที่เรารีวิวหน้าร้านนะครับที่เรารีวิวหน้าร้านว่า อ่าคู่กับชุดตู้กลางนะครับนี่ครับ power เราก็แท่นหนึ่งขับหกดอกเลยนะครับต่อไปหนึ่งตู้แล้วก็พ่วงพ่วงกันไปนะครับผมแล้วก็กลางแหลมเราจะแยกกันอย่างชัดเจนนะครับตู้เบสเราใช้ Speakon สีน้ำเงินนะครับลูกค้าจะได้ไม่งงนะครับแล้วก็ horn เราใช้ Speakon สีเขียวนะครับอันนี้แท็บมีสองอันอันอันหนึ่งเป็นกลางอันหนึ่งเป็นแหลมเพราะมันอยู่ในตู้เดียวกันนะครับ สีส้มผมให้เป็นกลางสีดำผมให้เป็นแหลมนะครับผมตู้เราก็โฟเมก้าสีระเบิดสวยๆนะครับชุดนี้จบ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทอันนี้เรามาจะส่งบ้านลูกค้านะครับเรียบร้อยนะครับเราระบบเดินสายให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับตู้หกใบเบสหก นะครับผม horn สองนะครับ แล้วก็กลางสี่แหลมสี่อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับอยากได้แหลมหกแหลมแปด horn สี่ horn โอ้เราเลือกได้หมดหรืออยากจะประหยัดก็เล่นแค่ horn อย่างเดียวกับแหลมหรือว่ากลางอย่างเดียวกับแหลมแล้วแต่ลูกค้าเลยครับถ้าใส่ horn ก็จะดังดีดังไกลนะครับผมโหชุดนี้ อาจจะอ่า ย้อนแดดนิดนึงนะครับผมนี่เครื่องปรุงเราก็แยกอิสระเลย
ตอนนี้นะ
นี่ครับระบบสายต่อของเราทั้งหมดนะครับ ระบบสายต่อของเราทั้งหมดนะครับสายลำโพง วี ซี ที นะครับเราก็แยกให้ชัดเจนนะครับผมก็ ปลั๊กไฟก็จะควบคุมทั้งหมดนะครับ ควบคุมปลั๊กทั้งหมดแล้วก็เนี่ยเราก็เสียบอันเดียวนะครับ ทุกอย่างก็จะมาเสียบไว้ที่นี่นะครับผมแล้วก็ไมค์ลอยหนึ่งชุดนะครับผมแล้วก็ pre cross แยกสี่ทางนะครับ ตัวนี้ก็ไมค์สี่ตัวเลยนะครับ power เอส ที สองพัน นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ สาม ตัวนะครับ ก็ขับแยกเลยแหลม หนึ่ง ตัวนะครับ แหลมก็ข้างละ สอง ดอกนะครับ horn ก็ข้างละ หนึ่ง ปากนะครับ แล้วก็กลางนะครับ ข้างละ สอง ดอกก็จะเป็น สี่ นะครับ แหลม สี่ นะครับ แล้วก็ horn สอง แล้วก็เบสเนี่ยครับ เราอัดไป หก ดอกเลยนะครับ ใน power ตัวเดียวนะครับ ผมก็ หก ดอกเลยนะครับผมเพราะว่าเราต้องการให้มันจบงบประมาณนี้นะครับ ตามงบลูกค้านะครับ เราก็สั่งจัดจบให้ได้ประมาณนี้เดี๋ยวฟังเพลงเบาๆ
โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่เส้นสดใสแสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ก็ฝากพ้นไป
เดี๋ยวฟังอีกเพลงครับ
คอยทางที่นอนรองกันแล้วกันนะคะ สานต่อผลงาน ใจ ผู้สาวอำเภอนางรอง ถูกความมนมองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวบ้านคนไกลอายบ่ยายดีถนนหมายเลขสองสี่ บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฟังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมู ข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรงทุกครั้งเคยค้างนั่งรองทุกครั้งเกือบปีแล้วอายบ่มา นั่งกอดสัญญา เหงาใจ เป็นจังได้ หรืออายมีใครครอบครอง
เนี่ยลูกค้าก็
น้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย
มาดูมาชมนะครับวิธีการเล่นวิธีการต่อทั้งหมด ครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม
รู้ท่อ
นี่เจ้าของนะนี่เจ้าของเลย
เขา ของสาว มาได้ ถูกสาวอุบลยื้อใจ หรืออายจึงได้ใจ ดำวอนมนต์คลังเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดี หวนคืนมาพบ
อันนี้เราเปิดเบาๆนะครับ เพราะเรากลัวกล้องลำโพงแตกนะครับ
ผู้บ่าว คนไกลอายอย่าใจ ดำผู้บ่สาวเรียนเอา
ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จัดส่งชุดนี้นะครับผมเรียบร้อยนะครับ ชุดสี่ทางนะครับ แยก สี่ทางนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าครับ ต้องการเบสกี่ใบกลางกี่ใบแหลมกี่ใบฮอนกี่ดอกนะครับผมต้องการแบบไหนไม่ต้องการแบบไหนก็จัดได้นะครับ จะต้องการเพิ่ม mix หรือว่าอะไรก็เราต้องคุยกันนะครับ รายละเอียดนะครับ ผมแต่ละชุดนะครับ มันไม่เท่ากันนะครับ ผมแล้วแต่เราเลยอย่างชุดนี้ก็ง่ายๆนะครับ งบแบบ safe safe หน่อยเพราะว่าก็ rack เราก็จะทำเป็นแค่ rack ไม้ธรรมดามาให้ก่อนนะครับผมแต่ว่าเรานี่เราเซาะโลโก้ STOM ด้วยนะครับ power STOM pre STOM นะครับปลั๊กไฟ STOM ดอกลำโพง horn ทุกอย่าง STOM Sound System ทั้งหมดนะใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ แบบไหนเราจัดให้ได้ ทุก อย่างนะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ กับชุดนี้นะครับหกคูณหกอันนี้ส่งไซน้อยนะครับนนทบุรีนะครับ ผมก็ประมาณนี้อันนี้เจ้าของเดิน ประมาณนี้เลย วันนี้ไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ